สวัสดีครับ จากช่อง Accessory to Car นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลั๊ก HONDA รถตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับวิทยุใหม่นะครับ หน้าตาปลั๊กจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนปลั๊กข้างๆนี่จะเป็นปลั๊กวิทยุ Android นะครับ เขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเส้นไหนต่อกับอะไรนะครับ ส่วนปลั๊กที่มากับวิทยุ เจ วี ซี Pioneer Kenwood หรือ Alpine หรือพวกแบรนด์เนมต่างๆนะครับ จะไม่มีบอกมานะครับ แต่ก็สามารถไล่ตามสีได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะมีสกรีนบอกอยู่นะครับ ว่าเส้นไหนต่อกับอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มบอกทีละเส้นเลยนะครับ ว่าเส้นไหนต่ออะไรบ้างนะครับ อันนี้เส้นสีแดงนะครับ เส้นต่อสวิตช์กุญแจเมื่อดับเครื่องวิทยุก็จะตัดไปและดับลงพร้อมระบบในรถนะครับ ก็คือเส้น เอ ซี ซี นะครับ อันนี้เส้นสีดำนะครับ เป็นเส้นไฟลบสามารถลงตัวถังหรือต่อเข้ากับวิทยุได้เลยนะครับ อันนี้เส้นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์สำหรับต่อสายไฟทั่วไปที่มาจากแบตเตอรี่เพื่อนำไฟออกมาเลี้ยงวิทยุด้วยกำลังไฟ สิบสอง วัตต์นะครับ ส่วนเส้นสีส้มนะครับ จะมีสองเส้นนะครับของตัว HONDA นี่นะครับ จะมีเส้นส้มคาดขาวนะครับ ส้มคาดขาว อันนี้จะไปต่อเป็นสวิตช์นะครับ ก็คือสวิตช์ Push Start นะครับ เพื่อให้ตอนที่เปิดประตูเนี่ยไฟก็จะติดนะครับ มันก็จะแวบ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 เป็นสีแดงๆนะครับ ส่วนเส้นสีส้มล้วนจะเป็นเส้นต่อไฟหรี่นะครับ พอเวลาเปิดไฟหรี่ในรถปุ๊บ วิทยุไฟก็จะหรี่ลงตามนะครับ ก็คือเส้นนี้ เส้นสีขาวจะมีสองสีนะครับ ขาวล้วนกับขาวคาดดำนะครับ เอาไว้ไปต่อกับลำโพงข้างซ้ายของประตูหน้ารถนะครับ อันนี้ประตูหน้าซ้ายนะครับ เส้นสีเทาสองเส้น เทาคาดดำและเทาล้วน อันนี้ไปต่อกับประตูหน้าขวานะครับ ส่วนสีม่วง ม่วงคาดดำกับม่วง ม่วงล้วนนะครับ อันนี้ไปต่อกับประตูหลังขวานะครับ ส่วนเขียวคาดขาวและเขียวล้วน อันนี้ไปต่อกับประตูหลังซ้ายนะครับ เส้นลำโพงทั้งหมดเนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับ บวกหรือลบก็ตามยังไงก็ติดนะครับ ส่วนเส้นสีฟ้าคือเส้น เอฟ เอ็ม Antenna หรือเป็นไฟเลี้ยงเสาหลังคานะครับ และสามารถต่อเป็นรีโมทแอมได้ด้วยนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่ปลั๊กที่จะมีไปแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ เนี่ยต่อด้วยกันเพื่อเป็นไฟเลี้ยงเสานะครับ อันนี้เป็นสายเสานะครับ โอเคครับ กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ